ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าแมวกินปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็มดีกว่ากัน มีคนถามเข้ามานะคะว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า ความจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดหรือว่าปลาน้ำเค็มเนี่ยล้วนแต่มีประโยชน์นะคะ เนื่องจากมีโปรตีนที่สูง มีกรดอะมิโนที่ดีนะคะ ช่วยบำรุงเส้นขน บำรุงผิวหนัง บำรุงหัวใจนะคะ แต่การให้ปลาอย่างเดียวในแมวเนี่ยก็ไม่ควรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยก็ยังขาดพวกวิตามินบางส่วน เช่นวิตามิน B1 แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าถามจริงๆแล้วว่าอ้าวงั้นแบบนี้อันไหนดีกว่ากันล่ะ ถ้าแมวที่เป็นโรค เช่นแมวที่เป็นโรคไตเนี่ยเราก็ควรจะเลือกปลาน้ำจืดมากกว่านะคะ เพราะว่าปริมาณของโปรตีนหรือว่าฟอสฟอรัสเนี่ยมันต่ำกว่านะคะ ก็จะปลอดภัยในเรื่องของเกี่ยวกับโรคไตมากกว่านั่นเองนะคะ แต่ถ้าแมวที่แบบสุขภาพดีปกติเนี่ยสามารถกินได้เลยทั้งปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มค่ะ แต่ถ้าแมวที่ป่วยนะคะยังไงเนี่ยการเลือกอาหารเนี่ยควรปรึกษาสัตวแพทย์ถึงจะดีที่สุดค่ะ แล้วตอนนี้ทุกคนเลี้ยงแมวเนี่ยให้กินปลาชนิดไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์ตอบกันมานะคะ